สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงแกะของลองเลยกันนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ทาง signo ส่งอะไรมาเนาะกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ก็จะเป็น แทนเป็นหูฟังนะคะ นั่นเองของทาง signo นะคะ หูฟังรุ่นนี้ก็น่ารักกุ๊กกิ๊กเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหูฟังรุ่นนี้คือรุ่นอะไรถ้าใครสนใจแล้วก็เป็นหูฟังของทาง signo นะคะ มีไมค์ให้ด้วยรุ่นนี้ชื่อรุ่น HP-834 SPHERE นะคะ มีไฟ RGB ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 950 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงไหนมีโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ย ก็จะถูกลงไปอีกนะคะ ก็คือไม่ถึงพันนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รับประกัน 2 ปีด้วยกันนะคะ เป็นแบบว่าหูฟังแบบ gaming แต่ถึงใครไม่ใช่สาย gaming ก็ซื้อได้นะคะ ถ้าถูกใจ อ่ะ รุ่นนี้เนาะจะเป็น 7.1 Surround Sound Gaming Headphone นะคะก็ ความเบาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าอยู่ที่ Ultra Lightweight เลย แล้วก็มี Remote Controller ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะสามารถแบบเปิดปรับระดับอะไรได้ในสายได้เลยนะคะ เป็น USB Type 2.0 เนาะ แล้วก็ที่แม่บ้านลองดูหน้ากล่องแล้วก็หลังกล่องตรงนี้นะคะ ของอันเนี้ยรุ่นนี้นะคะเขาคือ ไมโครโฟนเขาอะเหมือนจะถอดได้ด้วยนะคะ ถ้าเผื่อใครแบบอยากจะถอดสายอะไรเงี้ยแล้วก็ซอฟต์แวร์ของเขานะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ทางหน้าเว็บของ signo เนาะโอเค ก็อันนี้ด้านข้างจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวแม่บ้านก็จะลองใส่ให้ดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ ภายในกล่องนะคะ ก็ประกอบไปด้วยหูฟังนะคะ ซึ่งก็หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ตามนี้อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูทีละชิ้นกันก่อนซึ่ง ไมโครโฟนของเขานะคะ จะแยกมาแบบนี้นะคะ สามารถถอดแล้วก็เสียบได้ด้วยนะคะ นี่นะ จะเป็นรูแบบนี้ก็คือถ้าใครไม่อยากได้ไมโครโฟนก็ถอดออกได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูด้านข้างก่อนนี่นะคะ มีโลโก้ของ signo ด้วย สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นไฟ RGB เนาะเดี๋ยวจะโชว์ไฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆกันเลย แล้วก็ที่บอกมี remote controller ก็คือเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ปุ่มมันก็จะมีแบบปิดไมค์เปิดไมค์ปรับความสว่างไฟเพิ่มลดเสียงดังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็น USB Type 2.0 เนาะ นี่ค่ะ เป็นไง สวย โชว์ไฟนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เบาจริง ตามที่เขาเคลมเลยว่า Ultra Lightweight นะคะ รู้สึกได้เลยว่ามันไม่หนีบหูแล้วก็เบาสบายนะคะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะรีโมทคอนโทรลเลอร์นะคะ จะไม่มีไฟนะคะ ก็มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่แบบถ้าใครชอบถ้าตรงนี้มีไฟด้วยจะต้องเป็นดูเป็นรุ่นนั้นนะแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีไฟเนาะก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบไฟอะไรเยอะแยะนะคะ ซึ่งสามารถกดปิดเปิดไฟได้นะคะ ใช้ได้ปกตินะคะ เปิดลดเสียง ปิดเปิดไมค์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบดีไซน์มันเป็นแบบว่าเรียบๆอะแต่ว่าหรูหรามากนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง เห็นปะ เนี่ยดีไซน์จะแบบเรียบๆหน่อยนะคะ แบบมีโลโก้ก็แบบเป็นแบบสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ซึ่งแบบดีไซน์มันสวยมากทุกคนดูดิ ถ้าใครชอบอะไรแนวเนี้ย ก็แบบจัดไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับหูฟังรุ่นนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่ง HP-834 SPHERE เนาะราคาเบาๆแค่ 950 บาทเท่านั้นเอง รับประกัน 2 ปีด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบแนวเรียบๆโก้แต่หรูก็จัดไปเลยนะคะ เบาสบายมากด้วยเนาะโอเค ถ้ายังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังมองหาหูฟังอยู่นะคะ โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแบรนด์ signo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปแกะของลองเลยกันอีกนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันนะคะว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูรีวิวกันอีกนะคะ โอเค ไปแล้วนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย